สวัสดีครับ นี่คือ Bang Or Stadium ของเรานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ พนมภาษาเขมรแปลว่าภูเขา แล้วก็ถ้าภาษาพื้นบ้านอย่างเราพนมคือยกมือไหว้แต่พนมสำหรับผมคือดงกระท่อมครับ <laughs> เต็มเลยครับนี่แต่ละแต่ละกระถางนะครับ หกพัน ต้นเป็นอย่างต่ำครับ มีทั้งหมดน่าจะหลายแสนต้นอยู่ครับนี่ครับโรงเพาะชำโรงโรงที่สามเพราะว่าโรงแรกเราผ่านมาแล้ว นี่คือโรงที่สามเยอะนี่ครับ อันนี้คือแถวละ หกพัน ต้น แถวละ หกพัน ต้นนะครับ ใครที่ต้องการต้นกระท่อม ต้นกล้า ต้นกระท่อม ก้านแดงนะครับ ติดต่อมาได้ครับ หลวงเทนของเรานะครับ มีเยอะมากแล้วก็พร้อมที่จะส่งตลอดเวลาครับ ทั้งหมดมีสามโรงอันนี้ อันนี้คือโรงเพาะโรงแรกที่เรามานะครับ แต่ว่าหลวงเรียกโรงสามเพราะว่าขยายมาเป็นสามโรงแล้วคือซึ่งใหญ่มาก นี่คือโกดังที่อยู่ข้างในนะครับ โกดังนี่ครับ แล้วก็ปุ๋ยกระสอบละ สี่ร้อยห้าสิบ ตอนนี้น่าจะขึ้นเป็น ห้าร้อยนะครับ มีประมาณ สองร้อย สามร้อย กระสอบ นี่คือโกดัง นี่คือโกดังที่เก็บของแล้วก็ที่เพาะชำแล้วเราก็จะพามาดูคนงานของหลวงครับ แต่ละคนให้เงินเดือนเดือนละ หมื่นแปดพัน ซึ่งเป็นชาวต่างชาติ นี่ครับ เราแอบเข้ามากำลังนอนหลับ นี่ครับ แต่แต่ละคนเงินเดือนเดือนละหมื่นแปดพัน อาจจะตื่นสายกว่าลูกพี่นิดหน่อยนี่ มองมองเอเออ่องคยอคยอนะครับ ต้องขอโทษด้วยครับที่รบกวนนะครับ แต่ละคนเดือนละหมื่นแปดพัน แล้วก็นะครับนี่คือปุ๋ยกระสอบเป็นร้อยๆกระสอบเลยครับ แล้วก็ข้างบนคือที่อยู่คนงานของหลวงเทนนะครับ มีอยู่ทุกคนทุกห้องครับประมาณ ยี่สิบ กว่าคนเดี๋ยวตื่นสายๆมาเดี๋ยวผมก็ออกมาทำงานกันครับทุกคนโกดังนี้คือหลวงน่าจะซื้อต่อแล้วแหละประมาณสาม สี่ล้านห้า สี่ล้านห้าอันนี้ซื้อไปสี่ล้านห้านี่คือรถที่แกบอกให้กับลูกน้องเอาไว้ขับระหว่างสามแปลงที่ทำข้างนอกก็เป็นแปลงนี่นะครับ นี่ข้างนอกก็คือต้นที่เริ่มใหญ่เริ่มโตแล้ว แล้วก็โรงเพาะชำตรงนั้นอีกนะครับเดี๋ยวแกก็น่าจะซื้อไปตรงนั้นเนี่ยที่ดินของแกครับยาวไปครับตอนนี้อยู่ที่อำเภอพนมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe ด้วยนะครับ ใครที่คอมเมนต์หรือว่าอยากได้ต้นกระท่อมผมมีแจกให้ฟรีสามต้นเลยนะครับ เดี๋ยวส่งให้ถึงที่เลย มารับที่บางอ้อได้นะครับ ขอบคุณครับ